เจริญพรญาติโยมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ความลับจิตวิญญาณอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ปากท้อง เรื่องที่คนทำมาหากินทุกคนกังวลใจ เคยสงสัยไหม ทั้งที่ขยันแทบตาย ตื่นก่อนไก่โห่ นอนดึกกว่าใคร แต่ทำไมเงินไม่เข้า ทำไมลูกค้าน้อยลงทุกวัน หรือว่าเราโดนของ หรือว่าเจ้าที่ท่านไม่ปลื้ม วันนี้อาตมาจะพาโยมไปไขปริศนานี้ ผ่านเรื่องราวของชายคนหนึ่ง พ่อครัวร้านข้าวแกงที่ชื่อว่าลุงพล ชายผู้ที่เชื่อว่าน้ำแดงและหัวหมู คือทางรอดทางเดียวของเขา จนกระทั่งเขาได้มารู้ความลับของการกรวดน้ำที่แท้จริง ที่ไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่มันคือการเปลี่ยนรหัสชีวิต เตรียมใจให้โล่ง แล้วมาฟังความจริงที่จะปลดล็อกความเฮงกันเถอะ บทนำ กลิ่นแกงบูดและความเงียบที่น่ากลัว ลุงพล ชายวัย 55 ปี เจ้าของร้านข้าวแกงลุงพลรสเด็ด นั่งเหม่อมองหม้อแกงเขียวหวานใบใหญ่ที่ยังเหลืออยู่เกินครึ่ง ทั้งที่ตอนนี้มันคือบ่าย 2 โมงแล้ว ปกติเวลานี้หม้อต้องเกลี้ยงแล้วนะ แต่วันนี้เงียบกริบ กลิ่นกะทิที่เริ่มจะเซ็งเซ็งลอยมาแตะจมูก มันไม่ใช่กลิ่นหอมชวนหิวอีกต่อไป แต่มันคือกลิ่นของความขาดทุน ลุงพลถอนหายใจยาวเหยียด มือที่หยาบกร้านจากการจับตะหลิวมาค่อนชีวิต ยกขึ้นปาดเหงื่อที่ไหลย้อยลงมาเข้าตา ฮ่า มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แกบ่นพึมพำกับตัวเอง สายตากวาดมองไปรอบๆร้านตึกแถวเก่าๆที่แกเช่าเซ้งต่อมาจากญาติห่างๆ บนหิ้งพระฝุ่นจับเครอะ มีพวงมาลัยแห้งกรอบแขวนอยู่ และที่มุมหน้าร้านมีศาลเจ้าที่เล็กๆ หรือศาลตายายตั้งอยู่ หรือว่าเจ้าที่ท่านจะโกรธ ความคิดนี้แวบเข้ามาในหัวลุงพล แกนึกย้อนไปเมื่อเช้า แกยุ่งมากจนลืมเปลี่ยนน้ำในแก้วถวายท่าน หรือว่าอาทิตย์ก่อนที่แกเผลอเทน้ำล้างจานกระเด็นไปโดนฐานศาล ต้องใช่แน่ๆ ช่วงนี้ขายไม่ดีเลย ลูกค้าหนีไปกินร้านสะดวกซื้อหมด มันต้องมีอาถรรพ์แน่ๆ ด้วยความกลัวและความโลภที่อยากจะรวยทางลัด ลุงพลรีบเดินไปเปิดตู้เย็น คว้าน้ำแดงขวดใหญ่กับธูปมาหนึ่งกำมือ แกเดินดุ่มๆไปที่ศาลเจ้าที่หน้าร้าน จุดธูปควันขโมง แล้วปักลงไปในกระถางที่เต็มไปด้วยก้านธูปเก่าๆ เจ้าที่เจ้าทาง ลูกช้างขอขมา ช่วยดลบันดาลให้ลูกช้างขายดิบขายดีด้วยเถิด ถ้าวันนี้ขายหมดหม้อนะ ลูกช้างจะเอาหัวหมูมาถวาย แกพนมมือขอพรด้วยใบหน้าเคร่งเครียด จิตใจตอนนั้นไม่ได้มีความสงบเลย มีแต่ความอยากและความกลัว แต่หารู้ไม่ว่า สิ่งที่แกกำลังทำนั้น มันเหมือนการพยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่ โดยที่ตัวเองยังทำผิดกฎจราจรอยู่ แล้วมันจะได้ผลจริงๆเหรอ เย็นวันนั้นฝนตกลงมาอย่างหนัก ลูกค้าที่น้อยอยู่แล้ว ยิ่งหายเงียบไปกันใหญ่ แกงเขียวหวานหม้อนั้น บูดสนิท ลุงพลต้องเททิ้งทั้งน้ำตา ขณะที่แกกำลังนั่งไถมือถือดูดวงแก้เครียด นิ้วของแกก็ไปสะดุดกับคลิปเสียงของอาตมา หัวข้อว่า ทำมาหากินไม่ขึ้น เลิกติดสินบนผี แล้วมาเรียนรู้วิธีกรวดน้ำเปิดทางรวยของจริง ลุงพลชะงัก นิ้วที่กำลังจะเลื่อนผ่าน กดหยุด แล้วกดเล่น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ตอนที่1ติดสินบนผี หรือทำดีให้ผีเกรงใจ เจริญพรโยม ลองถามใจตัวเองดูนะ ที่เราเอาหัวหมู เอาเหล้าเอาไก่ต้มไปวางไว้หน้าศาลเนี่ย เรากำลังทำทานด้วยใจที่บริสุทธิ์ หรือเรากำลังแลกเปลี่ยน เสียงของพระอาจารย์วิมุตติในมือถือ ดังทะลุความเงียบของร้านเข้ามาในหูของลุงพล แกสะดุ้งโหยงเหมือนโดนไม้เรียวฟาด เอ๊ะ พระรูปนี้รู้ได้ไงวะ เหมือนมานั่งอยู่ในใจเรา อาตมาพูดต่อในคลิป โยมลองคิดดูนะ สมมุติว่าโยมเป็นเจ้าที่ เป็นเทวดาอารักษ์ที่มีศีลมีธรรม แล้วมีคนเอาของกินมาวาง แล้วบอกว่าท่านต้องช่วยฉันนะ ถ้าไม่ช่วยฉันไม่ให้กิน โยมจะรู้สึกยังไง เทวดาท่านไม่ได้หิวข้าวหมูแดงนะโยม ท่านอิ่มทิพย์ สิ่งที่ท่านต้องการคือบุญและความดีของผู้อยู่อาศัยต่างหาก ลุงพลนั่งนิ่ง มือยังกำโทรศัพท์แน่น คำว่าติดสินบนมันแทงใจดำแกเหลือเกิน แล้วถ้าไม่ให้หัวหมู แล้วจะให้ทำยังไงล่ะหลวงพ่อ ผมจนปัญญาแล้วนะเนี่ย แกเถียงกับโทรศัพท์ ในคลิปเสียงอาตมาจึงอธิบายต่อ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ของไหว้ แต่อยู่ที่พลังงานที่โยมส่งออกไป โยมไหว้เจ้าที่ด้วยความโลภ ขอให้รวย ขอให้ถูกหวย พลังงานที่ออกมาคือสีดำๆเทาๆของกิเลส โยมไหว้ด้วยความกลัว กลัวขายไม่ได้ กลัวเจ๊ง พลังงานคือความหดหู่ เจ้าที่ท่านรับรู้ได้แต่กระแสเย็นๆของเมตตา ท่านรับกระแสร้อนๆของความโลภไม่ได้หรอก ยิ่งโยมเครียด ยิ่งโยมอัดอั้นแล้วไปจุดธูป ควันธูปนั้นมันไม่ได้พาคำขอไปสวรรค์หรอก มันพากิเลสไปรมท่านต่างหาก ลุงพลมองไปที่ศาลเจ้าหน้าร้าน คาบธูปที่แกจุดเมื่อบ่ายยังส่งกลิ่นไม่ไหม้อยู่ แกเริ่มเห็นภาพว่าตัวเองทำตัวเหมือนลูกหนี้ขี้โมโหที่ไปโวยวายขอเงินเจ้าหนี้ แล้วผมต้องทำยังไงพระอาจารย์ ลุงพลถามเสียงอ่อย แม้จะรู้ว่าไม่มีใครตอบ วิธีแก้นะโยม ขั้นแรกเลิกขอ แต่ให้เริ่มให้ เสียงในคลิปดังขึ้นราวกับตอบคำถามแกได้ พรุ่งนี้เช้าลองเปลี่ยนใหม่ ไม่ต้องเอาหัวหมู เอาแค่ใจที่สะอาดกับน้ำเปล่าบริสุทธิ์ แล้วทำตามที่อาตมาจะบอกในตอนต่อไป คลิปจบลงตรงนั้น ทิ้งให้ลุงพลนั่งงง แต่ในความงงนั้นมันมีความหวังเล็กๆ จุดประกายขึ้นมา ไม่ใช่ความหวังแบบขอหวย แต่มันเป็นความรู้สึกว่า เออ หรือเราทำผิดวิธีมาตลอดจริงๆ คืนนั้นลุงพลนอนไม่หลับ แกพลิกตัวไปมา คิดถึงคำว่า เลิกขอ แต่ให้เริ่มให้ การเป็นพ่อค้าก็คือการให้อาหารลูกค้าไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมทุกวันนี้แกถึงรู้สึกว่าแกกำลังเอาเงินจากกระเป๋าเขาล่ะ แกงที่ทำแกใส่ใจลงไป หรือใส่แค่ผงชูรส คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวลุงพล จนกระทั่งรุ่งเช้ามาเยือน
ตอนที่2ล้างบ้าน ล้างใจ เช้าวันรุ่งขึ้น ตี 4เวลาเดิมที่ลุงพลต้องตื่นมาเตรียมของ ปกติแกจะตื่นมาด้วยความงัวเงียและหงุดหงิด โอ้ย ไม่อยากตื่นเลยวุ้ย รีบๆล้างหน้าแล้วพุ่งไปตลาด แต่วันนี้คำพูดของพระอาจารย์วิมุตติยังก้องอยู่ เจ้าที่ท่านชอบความสะอาด ทั้งสถานที่และจิตใจ ลุงพลเดินออกมาหน้าร้าน มองศาลตายายเก่าๆที่แกไหว้มาเป็น10 ปี ภาพที่เห็นคือ ฝุ่นจับหนาเตอะ เชิงเตียนมีน้ำตาเทียนหยดทับถมกันจนดำปี แจกันดอกไม้มีน้ำเน่าๆส่งกลิ่นเห็นหืน และมีเศษก้านธูปหล่นเกลื่อนกราด โห นี่กูปล่อยให้บ้านท่านสกปรกขนาดนี้เหรอวะ ลุงพลอุทาน ถ้าเปรียบศาลนี้เป็นบ้านคน ก็คงเป็นบ้านสลัมที่เจ้าของบ้านคงไม่อยากอยู่ แล้วแกจะหวังให้ท่านมานั่งประทับให้พรได้ยังไง ลุงพลตัดสินใจ วางตะกร้าจ่ายตลาดลงก่อน แกไปหยิบผ้าขี้ริ้วผืนใหม่ ลงทุนหยิบผ้าใหม่เลยนะ ปกติงกมาก กะละมังใส่น้ำสะอาด แล้วเริ่มลงมือขัด แกค่อยๆเช็ดฝุ่นทีละซอกทีละมุม ขูดเทียนเก่าๆออก เปลี่ยนน้ำในแจกัน ขณะที่มือขัด ใจแกก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ ปกติแกจะทำอะไรลวกๆ แต่พอตั้งใจขัดศาล แกกลับรู้สึกใจเย็นลง เออ มันเพลินดีเหมือนกันนะ เหมือนได้เช็ดใจตัวเองไปด้วย แกขัดไปก็พูดในใจไป ขอโทษนะ ตายาย ที่ผ่านมาฉันทิ้งทิ้งขว้างขว้างฉันมัวแต่ห่วงทำมาหากิน จนลืมดูแลคนในบ้าน ลืมดูแลท่าน การทำความสะอาดครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อแลกรางวัล แต่ทำเพื่อขอขมา ใช้เวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงศาลเจ้าที่ไม้เก่าๆกลับมาดูสะอาดตา เงางามขึ้น แม้จะเก่าแต่ก็ดูขลังและน่านับถือ ลุงพลยืนเท้าเอวมองผลงานตัวเอง เหงื่อไหลซึม แต่แปลกที่แกไม่เหนื่อย แกกลับรู้สึกสดชื่นอย่างประหลาด เฮ้ย ทำไมมันโล่งอย่างนี้วะ ความรู้สึกหนักอึ้งที่บ่า ที่แกชอบบ่นว่าปวดคอบ่าไหล่มันเบาลง ไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไรหรอกโยม แต่มันคือผลของสมาธิในการจดจ่อกับการทำความสะอาด และจาคานุสติ คือการสละความขี้เกียจความมักง่ายออกไป เช้านั้นลุงพลไปตลาดด้วยอารมณ์ที่แจ่มใสกว่าทุกวัน แม่ค้าขายผักยังทัก อ้าวเฮียพล วันนี้หน้าตาพองนะ ถูกหวยหรือไง ลุงพลยิ้ม ปกติแกจะหน้าบึ้ง เปล่าหรอกเจ๊ แค่ตื่นมาขัดศาลเจ้าที่น่ะ กลับมาถึงร้าน แกเริ่มหั่นหมู หั่นผัก ด้วยความรู้สึกใหม่ แกไม่ได้หั่นด้วยความรีบเร่ง แต่หั่นด้วยความประณีต ถ้าเราทำศาลให้สะอาดได้ อาหารที่เราทำขายลูกค้าก็ต้องสะอาดเหมือนกันสิวะ วันนั้นแกงเขียวหวานของลุงพล รสชาติกลมกล่อมขึ้น โดยที่แกไม่ได้เปลี่ยนสูตรเลย มันเปลี่ยนที่คนปรุง
ตอนที่ 3 สวดมนต์ไม่ใช่เวทมนต์ หลังจากปิดร้าน วันนี้ขายดีขึ้นนิดหน่อยไม่เหลือทิ้ง ลุงพลอาบน้ำปะแป้งเย็นสบายตัว แกเตรียมตัวจะทำภารกิจต่อไปตามที่รายการบอก นั่นคือการสวดมนต์ ปกติลุงพลสวดมนต์นะโมสามจบ แล้วก็ร่ายคาถามหาเฮง มหารวยที่จำมาจากใบปลิว สวดแบบรัวๆ ลิ้นพันกันให้มันจบๆไป แต่ในรายการสอนว่า การสวดมนต์คือการจูนคลื่นสมองและปรับคลื่นเสียงให้เป็นมงคล ไม่ใช่การท่องจำคาถาอาคม เสียงสวดมนต์ที่ออกมาจากความเครียดมันคือคลื่นรบกวน แต่เสียงที่ออกมาจากความสงบมันคือคลื่นดึงดูดทรัพย์
ลุงพลนั่งลงหน้าหิ้งพระ วันนี้แกไม่รีบ แกหายใจเข้าลึกๆ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา แกเปล่งเสียงออกมา ช้าๆ ชัดๆ แกพยายามฟังเสียงตัวเอง ให้เสียงมันก้องกังวานในอก ไม่ใช่แค่พ่นออกมาจากปาก วินาทีที่เสียงสวดกระทบหู ใจของแกค่อยๆ นิ่งลง ความกังวลเรื่องค่าเช่าร้าน เรื่องค่าเทอมลูก ค่อยๆ จางหายไปชั่วขณะ เหลือแต่ความว่างและความใสของเสียงสวด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ บทแผ่เมตตาที่แกท่องแบบนกแก้วนกขุนทอง วันนี้แกนึกถึงหน้าลูกค้า นึกถึงหน้าเจ้าหนี้ นึกถึงหน้าคู่แข่งร้านสะดวกซื้อ เออ เขาก็ต้องทำมาหากินเหมือนเรานี่หว่า เขาก็อยากรวยเหมือนเรา ความโกรธ ความอิจฉาที่แกมีต่อร้านคู่แข่งมันเบาลง แกเปลี่ยนจากแช่งให้มันเจ๊ง มาเป็นขอให้เขาอยู่ได้ เราก็อยู่ได้ นี่แหละโยมคือเคล็ดลับ จิตที่ไม่เป็นศัตรูกับใคร คือจิตที่เปิดกว้างที่สุด และจิตที่เปิดกว้าง คือจิตที่พร้อมรับโภคทรัพย์ ลุงพลสวดมนต์เสร็จ แกไม่ได้รู้สึกฮึกเหิมแบบกูจะรวยแล้วโว้ย แต่แกรู้สึกเย็น เหมือนเพิ่งอาบน้ำใจมาหมาดๆ แกเดินไปหยิบขวดน้ำเปล่า เพื่อเตรียมทำขั้นตอนสำคัญที่สุด คือการกรวดน้ำ อ้าว จะกรวดน้ำแล้วนะ ต้องพูดยังไงวะ ถึงจะถูกวิธี ลุงพลเปิดคลิปตอนต่อไปทันที
ตอนที่ 4 น้ำใส ใจสื่อสาร การกรวดน้ำไม่ใช่แค่การเทน้ำลงดินแล้วจบนะโยม เสียงพระอาจารย์วิมุตติเตือนสติ ลุงพลชะงักมือที่กำลังจะเทน้ำลงถ้วยรอง อ้าว แล้วมันคืออะไรล่ะ น้ำคือสื่อกลาง แต่ตัวนำสัญญาณจริงๆ คือกระแสใจ อาตมาอธิบาย น้ำที่โยมเท เปรียบเสมือนสายธารแห่งน้ำใจที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ไหลจากใจโยมที่มีบุญคือความสบายใจ ส่งไปให้ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย เคล็ดลับคือ ขณะที่น้ำไหลหยดลงไป ให้โยมจินตนาการว่า ความทุกข์ ความขัดสน อุปสรรคทั้งหลาย มันไหลออกจากใจโยมไปพร้อมกับน้ำนั้น และในขณะเดียวกัน บุญกุศล ความปรารถนาดี ก็ไหลไปถึงมือเจ้าที่เจ้าทาง ลุงพลหลับตาลง มือค่อยๆเทน้ำ ติ๋ง ติ๋ง แกไม่ได้รีบเทโครมเดียวเหมือนเมื่อก่อน แกนึกภาพศาลตายายหน้าร้านที่แกเพิ่งขัดเมื่อเช้า ยายจ๋า ตาจ๋า วันนี้พลทำแกงด้วยความตั้งใจ สวดมนต์ด้วยใจที่สงบ พลขอแบ่งความรู้สึกดีๆ นี้ให้ตายายนะ ขอให้ตายายมีความสุข แกไม่ได้ขอหวย แกไม่ได้ขอให้ขายดี แกแค่ให้ความสุข วินาทีที่น้ำหยดสุดท้ายลงสู่ถ้วย ลุงพลขนลุกซู่ มันเป็นความรู้สึกปีติ ขนลุกตั้งแต่หัวจรดเท้า เฮ้ย ทำไมมันรู้สึกดีอย่างนี้ เหมือนเราได้ให้อะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆออกไป อาตมาเฉลยในคลิปต่อว่า เมื่อโยมให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน โยมกำลังสร้างหนี้บุญคุณให้กับจักรวาล เจ้าที่เทวดา ท่านได้รับความเย็นจากน้ำใจโยม ท่านย่อมเมตตา ท่านย่อมอยากตอบแทน โดยที่โยมไม่ต้องร้องขอเลยแม้แต่คำเดียว ลุงพลเดินเอาน้ำไปเทลงที่โคนต้นไม้ใหญ่หน้าร้าน แม่ธรณี ฝากน้ำนี้ให้ตายายด้วยนะ แกพูดเบาๆด้วยรอยยิ้ม คืนนั้นลุงพลหลับสนิทไม่ฝันร้ายเรื่องเจ้าหนี้เลย ตื่นมาหน้าตาสดใส พร้อมรับวันใหม่ ที่แกมั่นใจว่ามันต้องดีกว่าเดิม
ตอนที่ 5 ใครคือเจ้าที่ตัวจริง เช้าวันต่อมา ลุงพลกำลังตักแกงขาย มีลูกค้าขาจรเดินเข้ามา หน้าตาบอกบุญไม่รับ ดูหงุดหงิดงุ่นง่าน ลุงแกงเขียวหวานราดข้าว เร็วๆนะ หิว เดี๋ยวเข้างานไม่ทัน ถ้าเป็นลุงพลคนเดิม ไอ้นี่มาถึงก็สั่งสั่งสั่งตะหลิวเคาะหัวซะดีมั้ง แกคงหน้าบึ้งแล้วตักกระแทกกระแทกใส่จาน แต่แว่วเสียงพระอาจารย์วิมุตติก็ลอยมา โยมมัวแต่ไปไหว้เจ้าที่ที่มองไม่เห็น แต่โยมกลับมองข้ามเจ้าที่ที่มีลมหายใจไป หึเจ้าที่ที่มีลมหายใจ ลุงพลคิดในใจ ลูกค้าไงโยม ลูกค้าคือผู้นำเงินมาให้ เขาคือผู้มีพระคุณ เขาคือเจ้าที่ตัวจริงที่เดินเข้ามาในร้านโยม ถ้าโยมดูแลเทวดาหน้าร้านดี แต่โยมหน้าบึ้งใส่เทวดาที่ถือเงินมาให้ แล้วโยมจะรวยได้ยังไง โง่ตั้งนานไอ้พลนเรยลุงพลก่นด่าตัวเองในใจ แกสูดหายใจลึก ปรับสีหน้า ยิ้มกว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้จะดูเกรงๆหน่อยก็ตาม ได้เลยคุณพี่ แกงเขียวหวานร้อนๆนะ เดี๋ยวแถมไข่ต้มให้ฟองหนึ่งเลย ใจเย็นๆนะ ทานให้อร่อย เดี๋ยวทำงานมีความสุขแน่นอน
ลูกค้าคนนั้นชะงัก จากหน้าบึ้งบึ้งสีหน้าเปลี่ยนไป ดูงงงๆแต่ก็ผ่อนคลายลง เออ ขอบใจนะลุง แม่พูดจาดีนี่หว่าวันนี้ เขานั่งกินข้าวอย่างเอร็ดอร่อย จ่ายเงิน แล้วยังซื้อแกงถุงกลับบ้านอีก2 ถุง ลุง แกงอร่อยนะ วันหลังผมมาใหม่ ลุงพลกำแบงค์ร้อยในมือแน่น น้ำตาซึม ไม่ใช่เพราะเงิน100เดียว แต่เพราะแกเพิ่งเข้าใจ การบูชาเจ้าที่ตัวจริง มันได้ผลทันตาเห็นแบบนี้นี่เอง
ตอนที่ 6 กำแพงกรรม แม้จะเริ่มจับทางได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกวันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ วันศุกร์สิ้นเดือน ฝนตกหนักอีกแล้ว ลูกค้าบางตา ลุงพลเริ่มใจแป้วอีกครั้ง หรือว่าบุญเรายังไม่พอ แกเปิดฟังรายการต่อ หัวข้อ กำแพงกรรมที่ขวางทางรวย หลายคนโทษเวรโทษกรรม โทษปีชง โทษศาลพระภูมิ เสียงพระอาจารย์ราบเรียบแต่หนักแน่น แต่อาตมาจะบอกความจริงให้ สิ่งที่ขวางทางรวยของโยม ไม่ใช่กรรมเก่าจากชาติปางก่อนหรอก แต่คือกรรมปัจจุบันที่ชื่อว่า พลังงานลบ โยมเคยเดินผ่านร้านค้าบางร้านไหม ร้านที่คนขายหน้าเครียด ร้านที่บรรยากาศอึมครึม ร้านที่คนขายเอาแต่บ่นด่าเศรษฐกิจ โยมอยากเข้าไหม ไม่อยากใช่ไหม นั่นแหละ โยมเองก็เป็นแบบนั้นหรือเปล่า ลุงพลมองเงาสะท้อนตัวเองในกระจก เห็นชายวัยกลางคน คิ้วขมวด ไหล่ห่อ แววตากังวล นี่กูปล่อยรังสีอำมหิตไล่ลูกค้าอยู่เหรอเนี่ย อาตมาแนะนำต่อ วิธีทลายกำแพงนี้คือการแกล้งสุข ฮะ แกล้งสุข ลุงพลสงสัย ใช่ แม้ในใจจะเครียด แต่โยมต้องฝึกยิ้ม ฝึกหัวเราะ ฝึกทักทาย ปรับคลื่นพลังงานในร้านให้มันสว่าง เปิดเพลงเบาๆ จัดไฟให้สว่าง พลังงานดีๆ จะดึงดูดคนดีๆ เข้ามา ลุงพลตัดสินใจ เดินไปเปิดไฟหน้าร้านเพิ่มอีกดวง ปกติขี้เหนียวค่าไฟ แล้วแกก็เปิดเพลงลูกทุ่งจังหวะสนุกสนุกเบาๆ แกยืนฮัมเพลงหน้าหม้อแกง เชื่อไหมโยม พอแกอารมณ์ดี คนที่เดินผ่านไปผ่านมา เขาก็หันมามอง อ้าว ลุงพล วันนี้อารมณ์ดีนะ มีแกงเทโพไหม ป้าข้างบ้านตะโกนถาม มีจ้าป้า อร่อยเหาะเลยวันนี้ ลุงพลตะโกนตอบด้วยเสียงสดใส กำแพงที่กั้นลูกค้า มันพังลงด้วยรอยยิ้มของแกเอง
ตอนที่ 7 รสชาติแห่งเมตตา
วันเสาร์ลุงพลตื่นมาทำแกง วันนี้แกมีเคล็ดลับใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในตำราทำอาหาร ใส่ความรักลงไปในอาหาร ฟังดูลิเกนะโยม แต่พระอาจารย์วิมุตติบอกว่า น้ำในร่างกายคนเราเปลี่ยนรูปทรงตามอารมณ์ได้ น้ำแกงก็เหมือนกัน ถ้าคนทำโกรธ กินเข้าไปคนกินก็ร้อนรุ่ม ถ้าคนทำมีเมตตา กินเข้าไปก็เย็นกายเย็นใจ ลุงพลคนแกงในหม้อ แกหลับตา นึกถึงหน้าลูกชายแกที่กำลังเรียนมหาลัย นึกถึงหน้าแม่แกที่สอนทำกับข้าว ขอให้คนกินอิ่มนะ ขอให้คนกินมีแรงสู้งานนะ แกส่งจิตเมตตาลงไปในหม้อแกงแก แทนที่จะบ่นว่า หมูแพงชิบหาย เหมือนเมื่อก่อน ผลลัพธ์เหรอ ลูกค้าประจำคนหนึ่ง ตักแกงเข้าปาก แล้วเงยหน้ามองลุงพล ลุง วันนี้ใส่อะไรเพิ่มหรือเปล่า ทำไมมันนัวจัง ลุงพลยิ้มแก้มปริ ใส่ใจจ้าแหม่พูดไปก็เขินไป วันนั้นกับข้าวหมดเกลี้ยงตั้งแต่เที่ยงครึ่ง ลุงพลแทบไม่เชื่อสายตา แกมองก้นหม้อที่ว่างเปล่า มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์เหนือโลก แต่มันคือปาฏิหาริย์ของใจที่เปลี่ยนไป
ตอนที่ 8 บททดสอบจากสวรรค์กำลังจะไปได้สวย มารก็มาทดสอบ เทศกิจมาลงพื้นที่ สั่งห้ามตั้งโต๊ะล้ำเส้นฟุตบาท ซึ่งโต๊ะนั้นเป็นโต๊ะทำเงินของลุงพลเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อน ลุงพลคงอาละวาดด่าทอ หรือไม่ก็แอบยัดเงิน แต่คราวนี้ใจแกสั่นไหวนิดหน่อย แต่สติกลับมาเร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นย่อมมีเหตุผล เสียงพระอาจารย์ก้องในหัว ลุงพลยกมือไหว้เจ้าหน้าที่ ได้คุณเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวผมขยับให้ ขอโทษด้วยนะที่ทำผิดระเบียบ แกพูดดีจนเจ้าหน้าที่งง ปกติร้านนี้หัวหมอจะตาย เจ้าหน้าที่เห็นลุงพลพูดจาดี ก็เลยช่วยแนะนำ ลุง ลุงขยับตู้ไปชิดขวานิดนึง แล้วเอาโต๊ะมาเสียบตรงมุมนั้น จะได้ไม่ต้องล้ำเส้น แถมลมโกรกดีด้วยนะ กลายเป็นว่าได้ที่ตั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิม ลุงพลยกมือไหว้ท่วมหัว นี่ถ้าแกโวยวายไป ป่านนี้คงโดนยึดโต๊ะไปแล้ว ศีลช่วยคุ้มครองทรัพย์ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ตอนที่ 9 เมื่อการค้าขายคล่องตัว
ผ่านไป1 เดือน ร้านข้าวแกงลุงพลเปลี่ยนไปผิดหูผิดตา ไม่ใช่ร้านหรูหรา แต่เป็นร้านที่สะอาด สว่างและสงบ ศาลเจ้าที่หน้าร้านมีดอกไม้สดเปลี่ยนทุกวัน ไม่ใช่เพื่อขอหวย แต่เพื่อบูชาด้วยความเคารพ ลุงพลหน้าตาสดใส ผิวพรรณดูมีน้ำมีนวล ลูกค้าแน่นร้านทุกวันจนต้องจ้างลูกน้องมาช่วยตัก เงินทองไหลมาเทมา แกปลดหนี้รายวันได้หมด และเริ่มมีเงินเก็บ วันหนึ่ง แกนั่งกรวดน้ำตอนเย็น แกไม่ได้รู้สึกอยากรวยอีกแล้ว เพราะแกรู้สึกว่าแกรวยแล้ว รวยน้ำใจ รวยความสุข เจ้าที่จ๋าขอบคุณนะที่ดูแลกัน พลไม่ขออะไรแล้ว มีแต่จะให้นะ แกเทน้ำลงดินด้วยใจที่อิ่ม
ตอนที่ 10 ความลับสุดท้าย ตอนสุดท้าย พระอาจารย์วิมุตติสรุปบทเรียนในรายการ โยมเห็นไหม ลุงพลไม่ได้รวยเพราะเจ้าที่เสกเงินให้ แต่ลุงพลรวย เพราะลุงพลเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนรวย คนรวยคือคนที่ให้ได้ ลุงพลให้ความสะอาดกับสถานที่ ก็คือทานแก่เทวดา ลุงพลให้วาจาไพเราะกับลูกค้า ก็คือปิยวาจา ลุงพลให้อาหารที่ปรุงด้วยใจ ก็คือเมตตา และลุงพลให้การให้อภัยแก่สถานการณ์เลวร้าย ก็คือขันติ เมื่อเหตุมันสมบูรณ์ ผลคือความร่ำรวยก็ย่อมตามมาเป็นเงาตามตัว การสวดมนต์ กรวดน้ำ ไหว้เจ้าที่ เป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยขัดเกลาใจเราให้ละเอียดขึ้น เพื่อให้เราพร้อมรับโชคลาภต่างหาก ลุงพลฟังคลิปจบ แกปิดมือถือ มองดูร้านตัวเองด้วยความภูมิใจ แกหันไปมองศาลตายาย แกเห็นเหมือนตายายกำลังยิ้มให้ แต่แกก็รู้แล้วว่า รอยยิ้มนั้นสะท้อนมาจากรอยยิ้มของแกเอง ขอบคุณพระอาจารย์ที่ทำให้ผมตาสว่าง ทำมาหากินไม่ขึ้น ก็แค่ต้องลุกขึ้นมาทำความดี เท่านั้นเอง เป็นยังไงบ้างโยม ความลับจิตวิญญาณวันนี้ หวังว่าโยมจะวางหัวหมูลง แล้วหยิบหัวใจขึ้นมาสู้ ขอให้ทุกคนค้าขายร่ำรวยด้วยบุญกุศลของตนเอง เจริญพร